การเผชิญหน้าและต่อสู้ The Struggle and Resilience ตอนการเดินทางของวีรบุรุษ The Hero's Journey
เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอในวันที่ต้องสู้ เคยไหมที่ความเหนื่อยล้าทำให้คุณอยากยอมแพ้ วันนี้เราจะมาสร้างเกราะป้องกันให้กับจิตใจ เพราะความยืดหยุ่น resilience คือทักษะสำคัญที่ทำให้เราไม่แตกสลายไปกับความยากลำบาก เพราะทุกคนต้องผ่านจุดที่เหนื่อยที่สุดก่อนถึงแสงสว่าง ความล้มเหลว ความผิดหวัง และความเจ็บปวด ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเรา แต่เพื่อสร้างตัวเราที่แกร่งกว่าเดิม เสียงในหัวใจจะถามว่า จะไปต่อไหม และคำตอบของคุณจะกลายเป็นพลังที่นำทางชีวิตต่อจากนี้
หลายครั้งที่เราอ่อนล้า เรามักมองว่าความเหนื่อยคือความล้มเหลว หรือเผลอคิดว่าเรายังเก่งไม่พอ จนสุดท้ายเลือกที่จะยอมแพ้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเหนื่อยไม่ใช่ธงขาว มันคือสัญญาณชีพของการเติบโต เพราะทุกครั้งที่คุณรู้สึกหนักอึ้ง นั่นหมายความว่า ขีดจำกัดเดิมของคุณกำลังถูกทำลาย และศักยภาพใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้น ในวันที่รู้สึกท้อแท้ ลองมองย้อนกลับไปยังความสำเร็จเล็กๆ ที่คุณเคยทำได้ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนั้นคุณต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหน กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ อย่าลืม ความสำเร็จไม่เคยหล่นมาจากฟ้า ถ้าคุณอยากได้มัน คุณต้องลุกขึ้นลงมือทำด้วยตัวเอง
การอยู่รอดของจิตใจ หรือที่เรียกว่า survival mechanism คือกลไกภายในที่ขับเคลื่อนเราด้วยความหวัง ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่คือระบบป้องกันทางจิตใจ ที่ช่วยให้สมองของเรามองเห็นทางออก แม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ การที่มองเห็นแสงสว่างจุดเล็กๆ ข้างหน้า หมายความว่าเรากำลังเข้าใกล้ทางออก ดังนั้น ยามที่มืดมิดที่สุด เชื่อเถอะว่าต้องมีทางสำหรับเราเสมอ ความหวังจึงเป็นพลังงานพื้นฐานของชีวิต ที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้อีกครั้ง ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง หรือฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ในแต่ละวัน คุณจะเริ่มเห็นว่า แสงแห่งความหวังไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ในตัวคุณมาตลอดเวลา จำไว้เสมอ เมื่อมีความหวัง เท่ากับชีวิตยังมีทางไปต่อ
เมื่อใดที่คุณรู้สึกหมดไฟ ให้นึกถึงกฎของปลาแซลมอน The Salmon Rule เพื่อย้ำเตือนถึงความมุ่งมั่นในตัวคุณ ว่าทุกก้าวเล็กๆ ที่มั่นคง ล้วนพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเสมอ ลองมองชีวิตปลาแซลมอน สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ต้องว่ายทวนกระแสน้ำเชี่ยว เพื่อกลับไปยังจุดกำเนิดของมัน ความจริงที่เจ็บปวดคือ ความหมดไฟหรือ burnout ก็เหมือนกระแสน้ำเชี่ยวกราก ที่พยายามผลักคุณให้ถอยหลัง หรือบางครั้งพยายามจะกลืนคุณให้จมดิ่งลงสู่ความล้มเหลว แต่จงจำไว้ คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อลอยตามน้ำ คุณถูกสร้างมาเพื่อว่ายทวนน้ำและไปให้ถึงจุดหมาย ดังนั้นเมื่อใดที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดแรง แค่หยุดพัก แต่ไม่ใช่ลอยตามน้ำ นั่นคือการยอมแพ้ โฟกัสที่เป้าหมายของคุณที่รออยู่ปลายทางของกระแสน้ำ และจงไปให้ถึงมัน อย่างไม่มีข้อแม้ใด ๆ
เราทุกคนต่างต้องมีเกราะป้องกันทางใจ เพื่อรับมือกับความยากลำบากที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และนี่คือตัวช่วยสำคัญของคุณ หนึ่ง ความเหนื่อยเท่ากับสัญญาณของการเติบโต สอง ความหวังเท่ากับชีวิตมีทางเดินต่อ สาม เมื่อหมดไฟจงใช้กฎของปลาแซลมอนเพื่อเตือนใจตัวเอง ดังนั้น คุณไม่ได้เผชิญหน้ากับความยากลำบากเพื่อล้มลง แต่เพื่อสร้างเกราะแห่งความยืดหยุ่นให้กับจิตใจของคุณเอง ถ้าคุณพร้อมที่จะสร้างเกราะป้องกันให้กับจิตใจ คอมเมนต์คำว่า ฉันคือนักสู้ ลงมาได้เลยค่ะ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของซีรีส์ The Power of Hope ตอนการตื่นรู้และบรรลุพลัง The Awakening and Empowerment นี่คือจุดสุดยอดของการเดินทาง เมื่อจิตใจได้ค้นพบแหล่งพลังที่แท้จริง และพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ สวัสดีค่ะ